We'll take the highway to heaven, and I can't wait to love you all along. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. We'll take the highway to heaven. On the one oh one, let's see just where it goes. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah.
วันนี้นะคะเราเริ่มต้นกันที่สถานี Interlaken West ค่ะ เรากำลังจะเดินทางไป Zermatt กัน เรามาเริ่มต้นที่สถานี Interlaken West นะคะ เพราะมันจะไปทางเมือง Spiez ต่างๆ สถานี Spiez เดี๋ยวเราจะไปลงสถานี Visp เดี๋ยวนี้จะออกเสียงอะไรก็ต้องฟังที่สถานีเขาประกาศก่อน เพราะว่าถ้าน็อตออกเสียงเราก็จะออกเสียงเป็นแนวภาษาอังกฤษอะไม่ได้จะออกเสียงตามของเขานั่นเอง นี่มันเป็นรถไฟแบบ cargo นะ ที่ขนรถบรรทุกอีกทีนึงอะเนี่ยนี่คือรถบรรทุกขนาดเลยนะแล้วอยู่บนฐานที่อยู่บนรางรถไฟอีกทีนึงว้าเราก็เดินเปลี่ยนมาเป็นแพลตฟอร์มสามนะคะ เพื่อจะนั่งรถไป Zermatt กัน ซ้ายมือของเรานะคะ แพลตฟอร์มสาม
소란스런 엔딩 너를 만난 별난 사건. 첫 번째 별은 차가워. 몇 번째 은하를 건너 멋대로 불시착한 그대란 낯선 이방인을 버려둘까? 솔직히 너무 신경 쓰여. 재미삼아 놀려줄까? Hey, what did you do to my mind? 네가 궁금해져. 밤새지 못할 수도 있어. 오늘 밤이 맑다면 내일 떠나겠다 너. I got a plan, just you and I. 조금 더 머무르면 어때? 나의 별이 조금 외롭게. 아껴둔 노래를 들려줄게. Love is cosmic, I'm riding on your rhythm through the solar system. Come with me, yeah. 우린 이 밤을 건너 둘이 cosmic lover. Riding your rhythm through the solar system. 난 더 알고 싶어 cosmic lover.
ออกจากรถไฟนะคะ ก็จะเจอป้ายชี้ไปเลยว่าถ้าเราอยากจะขึ้นไปดู Matterhorn นะคะ จะต้องไปที่สถานี Gornergrat Bahn หน้าตาของสถานีค่ะ ออกมานะคะเราก็จะเจอกับ Gornergrat Railway นะ Thank you. ถ้าเรามี Swiss Pass นะ จะเหลือแค่คนละ สี่สิบหก ฟรังก์เท่านั้น ลืมให้ดูว่าด้านหลังมันเป็นลาย Matterhorn นะคะ อันนี้คือเป็นห้อง boarding นะคะ ก็จะรอกันตรงนี้ โหย้อนแสงมากเลยตรงเนี้ย อันนี้คือเตรียมความหนาวมาพร้อมมาก เพราะว่ามันต้องหนาวมากแน่ๆเลยก็แบบปิดมาพร้อมเลยนะ ขี้เกียจเอาไปแกะขึ้นแกะลงข้างบน
Cosmic, I'm riding on your rhythm through the solar system. Come with me, yeah. 우린 이 밤을 건너 둘이 cosmic love. 너는 성큼 다가와 끌린 손 내밀며 oh. 함께 떠나자 해. 보지 못한 것들 찾아 해. I just can't say goodnight. Oh, I can never say goodnight. 'Cause your love is cosmic. I'm riding on your rhythm through the solar system. Come with me, yeah. 우린 이 밤을 건너 둘이 cosmic love. 오늘 밤 떠나 쏟아지는 찾아 끝없이 떠나 Cosmic love. 이 밤을 타고 알고 싶어 Cosmic love, oh yeah.
เรามาถึงแล้วข้างหลังของเราคือ Matterhorn คือมีชาวสกีอยู่รอบตัวเราไปหมดเลยตาดา ตาดา นี่เราก็จะเดินขึ้นไป ตึกข้างบนนะ ต้องเดินอย่างระมัดระวัง นี่คือน้ำแข็งนะเจ้าค่อยๆเดินขึ้นมาแล้วก็จะได้เห็น ยอด Matterhorn ในอีกมุมมองหนึ่ง และแล้วเราก็เข้ามาในตึกนะคะ ตอนนี้หิมะกำลังตก
เราไม่ไม่เน้นมองเลยว่า
หิมะตกแล้วตามพยากรณ์อากาศเป๊ะเป๊ะเป๊ะรถไฟที่ลงไป Zermatt นะคะ มารออยู่แล้วค่ะ รถจะลงไปตอนเที่ยงสิบเก้านะคะ ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วเพราะเราก็จะขึ้นรถไฟคันนี้ลงไป Zermatt กัน ตอนนี้ก็มองไม่เห็น Matterhorn แล้วอ่ะให้ดู เนี่ย ความเวิ้งว้างด้วยหิมะ อ่ะ เราจะเตรียมบัตรกัน อย่าลืมนะคะ เราก็จะต้องตืดแบบทุกระยะเพื่อเป็นการ นับ น่าจะเป็นการนับจำนวนเดินเข้า Longchamp แม่ก็โดน Longchamp ตกไปหนึ่งใบ รุ่นที่เราซื้อก็คือเป็นรุ่นเก่านั่นเอง มันหาที่อื่นไม่ได้แล้ว แล้วมันก็ลดราคาด้วยก็เลยจัดเลย แล้วถ้าเกิน สามสิบ ฟรังก์ก็สามารถไปทำ VAT refund ที่สนามบินได้เช่นเดียวกันนะคะ หิมะตกหนักมาก เป็นไปตามพยากรณ์อากาศอีกแล้ว ดีนะเอาร่มมาด้วย เรากำลังจะเดินไปสะพานที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยวันนี้ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะคะสำหรับที่สะพาน เราแวะทานกาแฟกันก่อนนะคะ ข้างขวาก็คือคาปูชิโน่ ข้างซ้ายคือ flat white ค่ะ
จริงๆควรจะไปกินข้างนอกแล้วค่ะแต่ว่าไม่ไหวค่ะ
เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย นี่เขามีคุกกี้ให้กินด้วยกันด้วย เดี๋ยวลองมาแกะดูนะ ใช่ ลองแกะ รู้สึก vlog มาหลายวันไม่ค่อยเห็นหน้าเลย <laughs> เพราะสถานที่มันสวยกันนอนเยอะ มาดูสถานที่เป็นหลัก ขนมหน้าตาแบบนี้ กินแล้วนะคะ
What do you want? Okay, yeah, one large.
แล้วก็เดินมายัง โซนถ่ายรูปยอดฮิต ที่จะเห็น Matterhorn อุ้ยเห็นแล้ว คุ้มค่ากับการรอคอยทานกาแฟหนึ่งกรุบออกมาได้ Matterhorn เรียบร้อยค่ะ เย้ดีใจจังเลย เห็นภูเขาแล้ว
ที่อย่างเงี้ย
<laughs> โชคดีมากฝนหยุดตกแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับ Matterhorn นะคะที่สะพานนี้ เก่งมาก โชคดีมากที่เรานั่งกินกาแฟรอ คือจริงๆเราตั้งใจจะแค่รอกรุ๊ปทัวร์จีนเมื่อกี้ เออให้เขาถ่ายเสร็จนะเพราะว่าเขามากันหลายสิบ ก็คือน่าจะใช้เวลานาน ตอนนี้ก็เลยแบบกลายเป็นว่าได้ รูปกับ Matterhorn เฉยนะคะ เดินกลับมาแบบไม่มีหิมะ ก็จะเดินสบายๆกันนิดนึง เราเดินกลับมากันที่สถานีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำกันแล้วก็จะไปรอขึ้นรถกลับไป Interlaken West ค่ะ เรากำลังเดินลงไป ดับเบิลยู ซี นะคะ Water Closet ห้องน้ำของสถานี Zermatt คือห้องน้ำยิ่งใหญ่แล้วก็มีตู้เก็บของด้วยนะ สำหรับใครที่โรงแรมอาจจะยังไม่พร้อมให้เช็คอินนะ อย่าลืมสังเกตว่าใช่รถขบวนที่เราต้องการขึ้นหรือเปล่านะ รอบนี้จะเป็น อาร์ อี สี่สิบเอ็ด ไป Visp เข้ามาในรถก็รีเช็คอีกรอบว่าเรามากันถูกหรือเปล่านะคะ ก็นี่จะเป็นรถ อาร์ อี สี่สิบเอ็ด Zermatt นะ เราจะไปลงที่ Visp ตอน สี่โมงสี่สิบหก ชอบการเปลี่ยนแพลตฟอร์มโดยที่เป็นการมุดใต้ดิน มุดใต้ดินมันข้อดีคือเราก็ไม่ต้อง ลากกระเป๋าลำบากอะไร ก็คือเดินได้เลย แต่มันก็จะมีโซนที่เป็นบันไดด้วยนะคะ บางทีก็จะยอมอ้อมนิดนึงก็คุ้มนะ เรากำลังมารอที่แพลตฟอร์มสี่สำหรับขึ้นรถนะคะ ไป Spiez เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ <laughs> อยู่ใกล้ทางออกมาก แม่ใช้เวลาอันน้อยนิดในการชะโงกทัวร์ Spiez เราใช้เวลารอรถไฟให้เป็นประโยชน์ในการ มาชะโงกทัวร์กันซะหน่อย เราผ่าน Lake Thun ทุกวันเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้เส้นทางนี้กันหมดเลยนะคะ ก็เลยเหมือนได้มา Lake Thun ทุกวัน เราก็เดินกลับมาที่สถานีอย่างรวดเร็ว เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้เอง กลับมาถึงแล้วนะคะ ออกจากสถานี Interlaken West เราก็จะได้มาเจอขวามือคือ Migros ขนาดใหญ่ หน้าสถานีก็คึกคักคึกคัก แล้ววันนี้ก็อากาศดีด้วยนะ พิสูจน์ได้เลยว่าวันนี้อากาศดีกว่าเมื่อวาน เพราะว่ามีคนมาเล่น paragliding ด้วย เมื่อวานคือเงียบไม่มีเลย Migros โซนอาหารเวฟที่จริงใจ เพราะว่าโรงแรมเรามีไมโครเวฟ นี่คือมื้ออาหารเย็นนี้แล้วก็เช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้พกถุงผ้ากันมาด้วย จะได้ไม่ต้องเสียค่าถุงค่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปกินที่ pantry ของโรงแรม บรรยากาศเวลาหกโมงครึ่ง จริงๆงานพักโรงแรมใน Interlaken อะพักโรงแรมไหนก็ได้นะ เพราะว่าโซนนี้มันมีไม่ได้ใหญ่มากมัน เดินได้อะคือโรงแรมที่เราพักก็คืออยู่ใจกลางของใจกลางมันก็ดีเหมือนกัน เราก็เอาอาหารของเรานะคะ มาเวฟที่ห้องอาหารของโรงแรมที่เขา จัดไว้เลยนะว่าสามารถที่จะมาทานข้าวที่นี่ได้นะคะ ก็มี ไมโครเวฟให้ มีกาต้มน้ำร้อนให้ เพราะแต่ละห้องจะไม่มีกาต้มน้ำร้อนที่ห้อง มื้อเย็นของเราที่เราซื้อมาจากซุปเปอร์ ไมครอสก็มีสปาเกตตี้ ข้าวหน้าแซลมอน
ไม่ใช่โทรศัพท์เลย
แล้วก็โบโลนาเดินออกจากโรงแรมก็จะมาเจอกับร้านไอศครีมช็อกโกแลต หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง นี่เราสั่งเป็น cup ที่มี สอง รสชาตินะ ก็เป็น Stracciatella แล้วก็ Salted Caramel ก็เอาพยายามจะเอารสชาติแปลกๆมาลอง ทะดัน ทั้งหมดนี้นะคะ สอง รสชาติ แปด ฟรังก์ บรรยากาศยามเย็นนะคะของ Interlaken ตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งเองก็ยังไม่ได้มืดมากนะพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะ